สิทธิฝากเงินโครงการ Extra Bonus ห้าหก รับผลตอบแทนสูงสุดถึง สิบจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเงื่อนไขนี้เป็นอะไรนะครับ สามารถติดตามรับชมได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ มีการจัดงานนะครับ Thailand Smart Money สุราษฎร์ธานี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยในบูธของธกส.ก็มีรายการนะครับ ในรายการหรือกิจกรรมมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมด้านเงินฝากนะครับ เงินฝากทวีโชค เงินฝาก A-Saving ออมเงินในรูปแบบดิจิทัล เงินฝากผู้สูงอายุนะครับ เงินฝากออมทรัพย์พิเศษ เงินฝาก ประจำปลอดปลอดดอกเบี้ยนะครับ ปลอดภาษี ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ เงินฝากประจำ สาม เดือน หก เดือน สิบสอง เดือน ยี่สิบสี่ เดือน สามสิบหก เดือน สี่สิบแปด เดือน หกสิบ เดือนนะครับ แล้วก็ด้านการสงเคราะห์ชีวิตก็มีเหมือนกันนะครับ บริการด้านประกันภัยก็มี ด้านสินเชื่ออื่นๆก็มีให้เลือกมากมายนะครับ และ ในงานนะครับยังมีแคมเปญพิเศษนะครับ อย่างที่บอกกันว่าแคมเปญมอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้านะครับ ผู้ถือบัตร เอ ที เอ็ม เดบิต ธกส.นะครับ รับสิทธิ์ฝากเงินโครงการ Extra Bonus ห้าหก รับผลตอบแทนสูงสุดถึง สิบจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จำนวนจำกัดเท่านั้นนะ ต้อง สแกน คิว อาร์ Code ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โดยฝากเงินขั้นต่ำ ห้าหมื่น บาท สูงสุด สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ต่อรายนะ คงยอดเงินฝากไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก วัน รับผลตอบแทนแบบขั้นบันได step up เฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์สองสามเปอร์เซ็นต์ จำกัดเพียงวันละ สามสิบ รายเท่านั้น โปรดศึกษารายละเอียดจาก คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ โดยวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ดสิบห้า รวม เจ็ดสิบห้า วันให้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ วันที่ เจ็ดสิบหก ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ รวม หกสิบห้า วันให้ผลตอบแทน หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ และวันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ สิบหก วันให้ผลตอบแทนสูงสุด สิบจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ รับผลตอบแทนแบบขั้นบันไดเฉลี่ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีไม่เสียภาษีนะครับ แคมเปญนี้นะ สำหรับ แคมเปญ Extra Bonus ห้าหก ในโครงการนะครับ เท่านั้นในงานเท่านั้นสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแคมเปญแล้วก็ไปจองกันได้นะครับ ในงานแล้วก็ ไปฝากกันได้นะครับ งานยังมีแคมเปญ เอ่อ แคมเปญอื่นๆนะครับ อีกมากมายนะ ผมมาพูดแคมเปญนี้ พอประมาณนะครับ ใครสนใจแคมเปญอื่นๆนะครับ ก็ลองไปดูที่งานนะครับ สามารถแวะไปได้ที่งาน Thailand Smart Money สุราษฎร์ ส ห้าหกห้า นะครับ วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกห้า พรุ่งนี้นะ เหลือพรุ่งนี้วันเดียววันสุดท้ายเท่านั้นวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานีนะครับ ณ ลานพลาซ่าชั้นที่หนึ่งนะครับ